สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาวมณมัดนาย รหัส 6360401087 ค่ะ ชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้จะมาสอบการทำแผลแบบเปียกค่ะ Problem List นายโชคดีมีชัย อายุ 60 ปี HN 123456789 AN 987654321 Clinical Improve Plan DC Order for one day Consult นักโภชนาการ NG Insertion for feeding Order for continue DS Wood OD Wet Dressing สวัสดีค่ะคุณลุง หนูชื่อนางสาวณมัดนายนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาล วันนี้จะมาทำแผลให้คุณลุงนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะคะ อ๋อ คุณลุงโชคดีมีชัยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตดูแผลคุณลุงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณลุง แผลค่อนข้างที่จะเปียกนะคะคุณลุง เดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดให้นะ คืออันเนี้ยหนูจะทำความสะอาดให้คุณลุงเพราะว่าแผลมันค่อนข้างที่จะมีของเหลวไหลออกมานะคะ ดู ก็คือแผลของคุณลุงค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็ดทำความสะอาดจากด้านในสู่ด้านนอก แล้วก็พยายามทำให้ชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะ จากแผลของคุณลุงก็คือจะมี discharge ไหลออกมานะคะ ก็จะมีไหลออกมาจากก๊อซเลยนะคะ ซึมออกมาเยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ก็เลยต้องทำแผลแบบเปียกนะคะ และนี่ก็คือเซตในการทำแผลนะคะ ก็จะมีชามรูปไต normal saline แอลกอฮอล์ ถ้วยสำหรับใส่แอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์บางครั้งมันก็จะเป็นสีใส บางครั้งก็เป็นสีฟ้า ก็ใส่ในถ้วยนี้จะดูง่ายกว่า Transpo แล้วก็ tube forceps แล้วก็ถุงมือแบบ dispo set dressing เดี๋ยวเราจะมาเปิดเซต dressing กันนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นเซตที่ยังไม่หมดอายุนะคะ หมดวันที่ 20 ตุลา 2564 ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมเซตกันนะคะ แล้วก็ใส่ normal saline ลงไป อย่าให้ต่ำมากนะคะ เพราะว่าจะ contaminate ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เนื่องจากแอลกอฮอล์ของเราเป็นสีฟ้านะคะ ก็คือใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ ก็สามารถแยกออกได้นะคะ ค่ะแล้วเราก็ไปที่เตียงคนไข้กันได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณลุงวางเท้าตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะคะ โชคดีมีชัยใช่ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาต แกะแผลนิดนึงนะคะ ค่ะในระหว่างนี้เราก็คือต้องทำให้นุ่มนวลที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้คนไข้เกิด การเจ็บได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทำแผลแล้วนะคะคุณลุง คุณลุงวางขาตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะจับ tooth forceps นะคะเพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับเหมือนถูเพื่อส่ง ต่อนะคะ แล้วก็ใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดตรงรอบแผลของคนไข้นะคะ ค่ะแล้วก็ ต่อไปก็คือ ใช้สำลีชุบน้ำมันสไลด์เช็ดตรงในแผลของคนไข้นะคะ บิดให้หมาดนะคะ เช็ดจนกว่าสำลีจะเป็นสีขาวเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ ปิดด้วย ก๊อซนะคะ เอาไป ชุบน้ำมันสไลด์นะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ก๊อซปิดนะคะ โดยกว้างจากแผลก็ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ ก็คือปิด อย่าให้มีอะไรไหลออกมานะคะ คือปิดไม่ให้มีดิชาร์จไหลออก แล้วก็ไม่มีซึมออกมานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะคุณลุง เสร็จแล้วค่ะคุณลุง
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้คุณลุงกินอาหารที่มีโปรตีนให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นไข่ขาว ไก่หรือว่าปลาหรือว่าเนื้อ พวกเนื้อแดงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ พยายามกินวิตามินซีเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะไปช่วยเสริมเส้นใยแล้วก็คอลลาเจนในตัวคุณลุงได้นะคะ พยายามอย่าไปแกะไปเกาแผลนะคะ เดี๋ยวแผลอาจจะติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้แผลโดนน้ำนะคะ หรือว่าถ้าเกิดโดนน้ำก็มาบอกพยาบาลได้นะคะ ก็จะทำใหม่ให้ แต่ว่าพยายามอย่าให้โดนดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเชื้อได้นะคะ ค่ะนะคะในกรณีนี้ถ้าสมมติผู้ป่วยกินสัตว์ไม่ได้ หรือว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์นะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำให้ผู้ป่วยกินโปรตีนชนิดอื่นๆ ก็จะเป็นอย่างเช่นโปรตีนจากถั่วหรือว่าพวกธัญพืชได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเต้าหู้ก็ได้นะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวนะคะคุณลุง
หลังจากทำแผลผู้ป่วย แผลดูสะอาดขึ้น แล้วก็ไม่มี discharge ไหลออกมาจากแผล
ค่ะแล้วเราก็แยกอุปกรณ์นะคะ เก็บอุปกรณ์ อันนี้ก็จะ นำไป ทำความสะอาด แล้วก็ นี่ก็จะเป็นขยะปนเปื้อนเชื้อนะคะ ก็จะเอาไปทิ้งในถังขยะสีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะ เอาไปผ่านกระบวนการนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถนำกลับไปใช้ได้นะคะ